ทำไมผู้ชายถึงชอบมองสรีระของผู้หญิงอะคะ
ผู้หญิงก็ชอบมองผู้ชายเหมือนกันนะ ใช่ไหมครับอย่าเพิ่งลงครับคือเราจะต้องนั่งมองว่า น้องน้องมองอย่างนั้นว่าเวลาผู้ชายเขามองเราเนี่ยเขามองในทางไม่ดีหรือเขามองในความสวยงาม
ก็ทั้งสองอย่างอะค่ะ
สองอ่างขอบคุณครับเพราะฉะนั้นน้องๆผู้หญิงจะต้องภูมิใจในความเป็นผู้หญิงอย่างหนึ่งนะว่าสรีระของผู้หญิงนี่มันน่ามองกับผู้ชายเยอะจริงไหมครับ ผู้หญิงเนี่ยยังอยากมองผู้หญิงด้วยกันเองเลยเวลามีผู้หญิงสวยๆจริงไหมแต่มีใครอยากมองผู้ชายไหมที่รูปร่างหน้าตามันลงพุงเลยทั้งหลายไม่อยากดูเพราะฉะนั้นการมองผู้หญิงเนี่ยบางทีเรามองเหมือนว่าผู้ชายเนี่ยเขาลาบเราล้วงเราเขามองเราในด้าน sex symbol อะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดเรามองอีกมุมมองเนี่ยบางทีเขาอาจจะมองเราในแง่ความงามที่ความงามผู้หญิงไม่มีตั้งหลายอย่างบางคนก็มองหน้าบางคนผู้ชายก็ชอบมองหน้าผู้หญิงบางคนก็ชอบมองหน้าอกผู้หญิงบางคนก็ชอบมองสะโพกผู้หญิงบางคนก็ชอบมองช่วงน่องผู้หญิงบางคนชอบมองตั้งแต่หัวถึงเท้าถ้าถอดเสื้อ มันก็แล้วแต่แต่บางคนก็มองว่าถอดเสื้อแล้วไม่น่าดูต้องใส่เสื้อสักหน่อยมันจะน่าดูกว่าเพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องของความงามแต่ทำไมเพราะว่าผู้ชายมีฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศชายก็จะทำให้ผู้ชายเนี่ยนึกถึงเรื่องเพศแต่เรื่องเพศมันก็มาเกี่ยวกับสรีระเหมือนกันใช่ไหมครับที่ดึงดูดที่สุดก็คือสรีระของผู้หญิงแต่ผู้ชายบางคนซึ่งผู้ชายชอบผู้ชายเขาอาจจะมองว่าสรีระแบบนี้ผู้หญิงไม่ดูดีกว่าก็มีเหมือนกันครับ